ซ่อมแค่
3,000ค่ะ 3,000 ค่ะคุณลูกค้า
3,000ก็3,000ค่ะ จะทิ้งข่าวด่วนเลยนะคะพอดีว่าฉันมีธุระไปต่อค่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยนะคะคุณลูกค้าที่ร้านเราซ่อมแป๊บเดียวค่ะนี่มัวทำอะไรอยู่ล่ะรีบเอาไปซ่อมให้ลูกค้าสิยืนบื้ออยู่ทำไม รอแป๊บนึงนะคะ คุณลูกค้าวางใจได้เลยนะคะร้านเราบริการไวทันใจลูกค้าแน่นอนค่ะ
นี่ค่ะคุณลูกค้า สูทของคุณลูกค้าซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เห็นไหมคะพูดยังไม่ทันขาดคำเลยค่ะฉันบอกแล้วร้านเราใช้เวลาซ่อมแค่8 นาทีเองนะคะยังไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำ
ซ่อมเร็วขนาดเนี้ย พวกคุณอ่ะก็คงจะหากินง่ายเลยใช่ไหมคะแบบเนี้ยฉันจ่ายแค่2,000ก็พอแล้วมั้ง
ไม่ได้นะคะคุณลูกค้าเราตกลงกันที่ 3,000 ก็ต้องจ่ายที่ 3,000 สิคะ
ไม่รู้ละค่ะ ซ่อมไวขนาดเนี้ยฉันจ่ายแค่2,000แหละโอนเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้า นี่แกโง่หรือไงฮะแกจะซ่อมไว้ให้ได้อะไรขึ้นมาเห็นไหมว่าร้านเราถูกหักตั้ง1,000อะนี่พวกแกซ่อมไวแท้ๆ
ก็คุณเป็นคนสั่งให้ฉันซ่อมไวๆไม่ใช่เหรอคะ
โอ๊ยฉันสั่งอะไรแกก็ทำตามนั้นหมดเลยเหรอไม่มีหัวสมองคิดเองหรือไงคนสมัยนี้ก็เหมือนกันไม่มีเงินแต่แอคใส่สูทแค่ค่าซ่อมยังไม่มีปัญญาจ่ายเลยฉันว่านะเสื้อสูทตัวนั้นอะกว่าจะมีปัญญาซื้ออะคงเก็บเงินหลายเดือนเลยแหละเฮ้ยไม่มีหรือยังจะมาอวด
ฉันว่าคุณไม่ควรไปพูดถึงคนอื่นเขาแบบนั้นนะคะ ถึงจะเก็บเงินกี่เดือนกี่เดือนเพื่อมาซื้อ ฉันว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ คนที่ทำแบบนี้มันน่านับถือมากกว่าค่ะ ถ้าไม่ไปขโมยของใคร ไม่ไปทำสิ่งผิดกฎหมายมา มันก็ดีแล้วไหมคะ
นี่เธอหยุดพูดสักทีเถอะอย่างเธอจะไปรู้อะไรฮะ
ที่นี่รับซ่อมกระเป๋าไหมครับ
รับค่ะคุณลูกค้าทางร้านเรารับซ่อมกระเป๋าทุกอย่างเลยค่ะ
ใช้เวลาซ่อมนานแค่ไหนครับ
ดูแล้วเนี่ยกระเป๋าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะซ่อมแค่
2 วันค่ะ ใช้เวลาซ่อม2 วันค่ะคุณลูกค้า
งั้นเดี๋ยวอีก2 วันผมมารับนะครับ
คุณส้มคะกระเป๋าใบนี้ซ่อมแค่2 ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จแล้วมั้งคะ
ก็เพราะแกโง่แบบนี้ไงแกถึงเป็นพนักงานลูกจ้างรายวันไปแบบเนี้ยแกคิดดูสิ ถ้าซ่อมเสร็จไวอะเราจะหาเงินเยอะๆได้ยังไงแกก็เอาอย่างอื่นไปซ่อมก่อนกระเป๋าใบเนี้ย ซ่อมอีก2 วันก็ทันเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
จัดการให้เรียบร้อยด้วยไม่ได้เรื่อง ผมมารับกระเป๋าที่ส่งซ่อมไว้เมื่อ2 วันที่แล้ว ไม่ทราบว่าซ่อมเสร็จหรือยังครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เนยกระเป๋าลูกค้าที่ซ่อมไว้เสร็จหรือยัง
ยังซ่อมไม่เสร็จเลยค่ะ คุณส้ม
แล้วทำไมแกไม่ซ่อมไม่เสร็จล่ะฮะ
คือว่า ฉันเพิ่งรู้ว่าการเย็บของกระเป๋าใบเนี้ยมันซับซ้อนมากเลยค่ะ อย่าว่าแต่2 วันเลย2 อาทิตย์ก็ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า
นี่ล้อเล่นกันหรือไง ซ่อมไม่ได้เพิ่งมาบอกวันนี้เนี่ยนะเสียเวลาเปล่าขอกระเป๋าผมคืนด้วย ผมจะเอาไปให้คนอื่นซ่อมแทน
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณลูกค้า คือว่า
ให้ฉันลองซ่อมให้ได้ไหมคะ
ถือซะว่าผมจะให้โอกาสพวกคุณเป็นครั้งสุดท้ายก็แล้วกัน ถ้ายังซ่อมให้ผมไม่ได้พวกคุณจะต้องจ่ายค่าชดใช้ให้ผม
รับรองค่ะว่าซ่อมได้แน่นอนเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าไปนั่งจิบกาแฟรอตรงโซฟาตรงนู้นก่อนนะคะ นี่ซ่อมดีๆล่ะแล้วก็อย่าซ่อมเสร็จไวเข้าใจไหม
ซ่อมเสร็จหรือยัง ผมจะต้องรออีกนานแค่ไหน
คุณลูกค้าใจเย็นๆก่อนนะคะ การซ่อมกระเป๋าอะเราต้องใช้เวลานิดนึงค่ะยิ่งกระเป๋าแพงมากเท่าไหร่เราต้องใช้ความปราณีตในการซ่อมมากเท่านั้นค่ะแต่คุณลูกค้าวางใจได้เลยนะคะทางร้านเราอะจะไม่ทำให้คุณลูกค้าผิดหวังแน่นอนค่ะ
กระเป๋าของคุณซ่อมเสร็จแล้วค่ะ
ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ไม่เห็นตะเข็บเลยฝีมือดีกว่าที่อื่นจริงๆด้วย แถมยังซ่อมไวอีกฝีมือดีขนาดเนี้ยจะคิดราคาเท่าไหร่ผมก็ยอมจ่ายไม่อั้น เท่าไหร่ก็ว่ามาเลยครับ
80 บาทก็พอค่ะ
80เหรอครับ ขอบคุณนะครับ
80 บาท นี่แกคิดอะไรของแกอยู่ฮะแกอยากเป็นคนดีนะใช่ไหม งั้นเงินเดือนเดือนเนี้ยแกไม่ต้องเอา
ได้ไงคะ ฉันยังไม่ทำอะไรผิดเลย คุณจะไม่จ่ายเงินเดือนฉันแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
ทำไมจะไม่ได้ แกขัดคำสั่งฉันไง
ราคาเนี้ยมันก็เป็นราคามาตรฐานนะคะ คุณจะให้ฉันโกงลูกค้าแบบนั้น ฉันทำไม่ได้ค่ะ
ลูกค้าระดับนั้นน่ะ จะราคา80 800หรือ 8,000 สำหรับพวกเขาอ่ะมันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละมันไม่เหมือนแบบแกต่างกันราวฟ้ากับเหวถ้าแกไม่เชื่อฟังคำสั่งฉันก็ออกไปเลย
ฉันขอลาออกค่ะ
งั้นแกก็รีบออกไปจากร้านฉันเลยแล้วไม่ต้องกลับมาอีกนะ
คุณเฮดครับ นี่คือกุญแจของทุกร้านในโครงการนี้ครับ
ร้านรับซ่อมของคุณส้มจะหมดสัญญาเมื่อไหร่นะ
จะหมดสัญญาในอีก1 เดือนครับคุณเฮด
ดีเลย งั้นฝากไปบอกคุณส้มด้วยว่าผมไม่ให้เซ็นสัญญาเช่าต่อแล้วนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมกลับมา
ครับผม
เยลลี่นะเยลลี่มันตัวดี
สวัสดีครับคุณส้ม
สวัสดีค่ะคุณเดีย ไปไงมาไงคะเนี่ยถึงมาถึงที่นี่ได้
คุณส้มคงจะรู้ใช่ไหมครับ ว่าผู้ชายที่เอากระเป๋ามาซ่อมคนนั้นน่ะคือคุณเฮดเจ้าของโครงการที่นี่นะครับ
ฮะ อะไรนะคะ
ผมจะมาแจ้งให้คุณส้มเตรียมตัวย้ายออกนะครับ คือ คุณเฮดเขาจะไม่ต่อสัญญากับคุณส้มแล้วครับ
ทำไมล่ะคะ
ผมก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันครับ เรื่องนี้ต้องถามคุณเฮดเอาเองนะครับต้องรีบหน่อยนะครับเพราะว่าคุณเฮดเพิ่งออกไปเมื่อกี้เอง
คุณครับ
อ้าว คุณนี่เอง
ถ้าผมเดาไม่ผิด คุณจะต้องโดนไล่ออกเพราะผมแน่ๆ
คุณเฮดคะ ฉันขอโทษนะคะฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณเป็นเจ้าของที่นี่อะค่ะอย่าไล่ร้านฉันออกเลยนะคะให้ร้านฉันเช่าต่อเถอะนะคะ ฉันขอร้องแล้วค่ะนะคะคุณเฮด
ผมให้โอกาสคุณไปแล้ว เป็นคุณเองต่างหากที่ปัดโอกาสนั้นทิ้ง ผมจะไม่ยอมให้คุณมาเปิดร้านเพื่อหลอกลวงคนอื่นในที่ของผมหรอกนะครับ ผมเห็นว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ แถมยังเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากๆด้วย คุณสนใจมาร่วมธุรกิจกับผมไหมครับ
เอ้ย ทำแบบนี้จะดีเหรอคะ ฉันไม่มีอะไรเลยนะคะ แบบนี้ฉันจะเอาเปรียบคุณเกินไปหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่อยากเปิดร้านรับซ่อม สนใจมาเก็บค่าเช่าที่กับผมไหมล่ะครับ ง่ายๆ งานสบายๆ
ฮะ หมายความว่าไงคะ
หรือจะให้ผมโอนที่ทั้งหมดเป็นชื่อของคุณก็ได้นะครับ
คะ
นี่คุณยังไม่เข้าใจที่ผมจะสื่ออีกเหรอครับ
เต้เต้มีคนมา
เฮ้ยแก เข้ามานี่สิ แกอยากได้เงินปะ ถ้าแกอยากได้เงิน แกก็ทำตามที่ฉันบอก
ทำไมพวกคุณต้องทำแบบนี้ด้วย
แกไม่มีสิทธิ์ถาม ถ้าไม่อยากได้เงินก็ออกไป
ออกไปเลย ออกไป
แต่ถ้าแกอยากได้เงินเนี่ย แกก็ทำตามที่ฉันบอก เข้าใจไหม
เข้าใจเปล่า
เข้าใจละ ลุกขึ้นก่อนค่ะ
ขอบคุณนะคะ ฉันชื่อเนย แล้วคุณชื่ออะไรเหรอคะ
ฉันชื่อส้มค่ะ
ค่ะส้ม
สวัสดีครับ วันนี้ได้มีขอทานเพิ่มอีก1คนนะครับ เป็น2คนผมรับรองว่าวันนี้สนุกแน่นอน
แล้ววันนี้พวกเขาจะได้กินของอร่อยที่สุดในชีวิต นี่ครับ เรามีแฮมเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟราย
ว้าว
ส้ม เดี๋ยวเราต้องกินแฮมเบอร์เกอร์ในถุงนี้นะ แล้วก็ทำท่าทางให้อร่อยมากๆ มีความสุขที่ได้กินเหมือนไม่เคยกินมาก่อน
แล้วเธอเคยกินแฮมเบอร์เกอร์ด้วยเหรอ
เคยกินสิ แต่พวกนั้นอ่ะเขาไม่สนใจหรอก ถ้าเราไม่ทำตามเขาสั่ง เขาจะไม่ให้เงินเรา ทำตามฉันนะ ฉันเคยทำพลาดมาก่อน พวกเขาไม่ให้เงินฉันแม้แต่บาทเดียวเลย
ได้
ทุกคนคะ มาดูขอทานสองคนนี้กินอาหารแบบคนทั่วไปเป็นครั้งแรกหูยน่าสงสารจังเลยใช่ไหมคะ
พวกแกสองคนต้องขอบใจฉันนะ ที่วันเนี้ยไม่ต้องไปคุ้ยขยะหาอาหารกินนะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยฮะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณฮะ
เดี๋ยวก็ติดคอหรอก สงสัยต้องหาเครื่องดื่มหน่อยละมั้ง จะได้คล่องคลอไง เอ๊ะแต่เราไม่มีแก้วน้ำเลยนี่สิ เพชร ถอดรองเท้าแกมาสิ
ทำไมอ่ะ
บอกให้ถอดก็ถอดดิ ถือไว้ดีๆล่ะ
เฮ้ย แกทำอะไรของแกเนี่ยเต้
ก็ทำเครื่องดื่มค็อกเทลให้สองคนนี้กินนี่สิ
เอาจริงดิ
แกเห็นว่าฉันล้อเล่นหรือไง เอาไป100ถ้าพวกแกดื่มน้ำจากรองเท้าจนหมด
คุณ อย่าดื่มนะ มันสกปรก
ฉันรู้นะ แต่ว่าฉันอยากได้เงิน
หยี
แน่ทุกคนอย่า drama กันนะครับ เขาอาสาดื่มเอง พวกเขาแค่ต้องดื่มน้ำหลังอาหาร แค่นั้นเองครับ
แล้วอีกคนล่ะ ทำอีกข้างไหม
เอ็ด เร็วๆดิ
เยอะๆเลย
ชนค่ะ
ไหนบอกผู้ชมหน่อยสิจ้า ว่าอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
เฮด รองเท้าแกเป็นไรเปล่าวะ
ฉันหวังว่ารองเท้าแกจะไม่เป็นไรนะหลังจากโดนปากขอทานสองคนเนี่ย
คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับว่าอยากให้เราทำอะไร อันนี้ ตามที่ตกลงกันไว้ เอาไปแบ่งกันนะ ทำไม มองหน้าทำไม คิดเหรอ ฉันใช้เงินพวกแกคนละ100อ่ะ มีคนเดียวเท่านั้นแหละที่จะได้เงินนี่ไปอ่ะ เอาละครับทุกคน มาดูกันสิว่าพวกมันสองคนจะทำยังไงเพื่อแย่งชิงเงินนี้ไป
รับไว้เถอะค่ะ
เดี๋ยว มันต้องไม่ใช่แบบนี้สิ แกสองคนต้องต่อสู้เพื่อแย่งชิงเงินนี่กัน ถ้าไม่มีใครทำ ก็ไม่ต้องเอาเงินนี้ไป
ไม่ ฉันไม่ทำ
แกต้องทำ หรือว่าแกไม่อยากได้เงินนี่ล่ะ
ใช่ ฉันอยากได้เงินนี่เพื่อไปรักษาลูก แต่สิ่งที่พวกคุณทำมันเกินไป ให้ฉันทำลายตัวเอง ฉันรับได้ จะหยามเกียรติหยามศักดิ์ศรีฉันก็รับได้ แต่คุณจะให้ฉันทำลายคนอื่น ฉันทำไม่ได้
โถ โคตรมีคุณธรรมเลยวะ งั้นพรุ่งนี้ แกไม่ต้องมาอ้อนวอนขอเงินฉัน ต่อให้แกทำตามที่ฉันสั่งทุกอย่าง ฉันก็ไม่รับปากนะว่าฉันจะให้เงินแก ฉันจะให้แกคิดอีกที แกจะทำไหม
ฉันว่าเราพอเถอะว่ะ
พออะไรของแก คนกำลังสนุกเลย อุ๊ยเอามานี่ แกนี่มันโง่จริงๆเลยนะ ฉันไม่แปลกใจเลยทำไมแกถึงยังจนแบบเนี้ย ลูกแกจะรู้สึกยังไงนะถ้าไม่มีเงินรักษา น่าสมเพชจริงๆ
เดี๋ยวก่อนสิ ฟังฉันหน่อย ฉันมีไอเดียมาเสนอ
ไอเดียอะไรของแกให้ไอ้ขอทาน
ก็ไม่เชิงเป็นไอเดียหรอกนะ แค่เกมเล่นกันสนุกสนุกอะ เราสองคนผลัดกันถามคนละ3คำถาม ถ้าฉันตอบคำถามนายถูก นายต้องให้ฉันคำถามละ100 บาท แต่ถ้านายตอบคำถามฉันถูก ฉันจะทำตามทุกอย่างตามที่นายสั่ง
แล้วทำไมฉันต้องทำตามที่แกสั่งด้วยล่ะ
เฮ้ยเต้คนดูเกือบถึงหมื่นแล้วอะ
10,000 คนเลยเหรอ โห ไม่เคยมีคนดูเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ งั้นก็ได้ มาเริ่มกันเลย คำถามข้อที่1ร้านระแวกนี้ ร้านไหนแพงที่สุด
มายโพนี่คิทเช่น
ที่พวกแกตอบถูกอ่ะ เพราะว่าพวกแกไม่มีปัญญาไปกินใช่ไหมล่ะ <laughs>
ใช่
คำถามข้อที่2สร้อยเส้นเนี้ย ของแบรนด์อะไร
สร้อยเส้นเนี้ยเป็นคอลเลกชันของ มายโพนี่ Star ราคาก็ประมาณ 42,000 บาท
โหเขารู้ได้ไงเนี่ย
มีคนมาดูเรื่อยๆเลยว่ะ นี่เราจะดังเพราะพวกมันแล้วนะเนี่ย
ยังเหลืออีกหนึ่งคำถามนี่คำถามสุดท้ายอะ
ถังน้ำมันของเทสลารุ่นโมเดล X จุน้ำมันได้กี่ลิตร
ไม่มี เพราะเทสลาไม่มีถังน้ำมัน
ทีเนี้ยถึงตาแกแล้ว
คำถามแรกง่ายๆเลยนะประชากรกี่เปอร์เซ็นต์ที่ชีวิตล้มเหลวจนต้องไปใช้ชีวิตอยู่ข้างถนน
10%มั้ง
ผิด 80% ของประชากรทั้งหมดที่ล้มเหลวและต้องลงเอยด้วยการไปใช้ชีวิตอยู่ข้างถนน เพราะว่าชีวิตล้มละลาย ล้มเหลวไม่เหลืออะไรเลย คำถามข้อที่2คนไร้บ้าน หรือที่พวกคุณเรียกว่าขอทาน มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่จบปริญญาตรี
ไม่มี
ผิด คำตอบคือ 50%
นี่แกกำลังจะบอกว่าผู้ขอทานข้างถนนเนี่ยมีการศึกษาเกือบทั้งหมดเลยเหรอ
เนย คุณบอกพวกเขาสิว่าคุณจบอะไรมา
รัฐศาสตร์ค่ะ
รัฐศาสตร์ ชัดไหม คำถามสุดท้าย รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ ถ้าให้ฉันเดานะ แกก็ไม่ใช่ไอ้ขอทาน ที่ชีวิตล้มเหลวต้องมาขอเงินฉันนี่ไง
ไม่ใช่ คุณตอบผิด
พี่ นี่พวกแก รู้เรื่องนี้แล้วใช่ไหม
ไม่รู้ จะไปรู้ได้ไงวะ
ฉันก็ไม่รู้
นี่เป็นเรื่องอะไรกันอะหมายความว่ายังไงอะ
ก็น้องชายของฉันกับเพื่อนของเขาค่ะกำลังทำเรื่องไม่ดีอยู่ ฉันจำได้ว่าฉันไม่เคยสอนให้แกเป็นคนแบบนี้นะใช่ไหมเต้ อ๋อ เดี๋ยวแกเต็มไปอยู่โรงเรียนประจำได้เลยนะ ส่วนพวกเธอ ฉันจะแจ้งผู้ปกครองพวกเธอว่าทำอะไรกันไว้บ้าง
อย่านะคะ ขอร้องเถอะอย่าบอกพ่อแม่พวกเราเลยนะคะ หนูขอโทษค่ะ ต่อไป พวกหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
แน่นอน พวกเธอจะไม่มีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้อีก และคงไม่มีใครอยากโดนพวกเธอทำแบบนี้ด้วย
พี่ ผมอธิบายเรื่องนี้ได้นะ
คุณเนยคะ ฉันเป็นพี่สาวของเต้ค่ะ ฉันขอโทษจริงๆนะคะ ฉันละอายใจมาก แต่พวกเขาต้องได้รับโทษในสิ่งที่พวกเขาทำแน่นอนค่ะ อีกเรื่องหนึ่ง ฉันอยากช่วยคุณเรื่องค่ารักษาพยาบาลลูกนะคะ แทนคำขอโทษจากฉัน
จริงเหรอคะ ฉันไม่รู้จะขอบคุณคุณยังไงเลยอะ
ถ้าคุณอยากขอบคุณฉันน่ะ พรุ่งนี้คุณมาหาฉันที่บริษัทนะคะ แล้วบอกฉันว่าอยากทำอะไร ฉันจะช่วยคุณทุกอย่างค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ